ขอไปลูกทำงานก่อน ออกไปก่อนลูก สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาดูชวนชมกับกันครับผมพวก มาประกวดพิษตาบหลุดไหม ก็ผมอยู่ยูเคอีสานคือเก่าครับผมก็มาดูชมต้นนี้นะครับผมตอนนี้เป็น ประมาณนี้นะ มี ไม่ใช่ตำหนินะความสวยงามก็แล้วกันเราต้องพูดกันเช่นนั้น เป็นไม้กิ่งเสียบ อันนี้กิ่งเยอะนะผมตัดออกบ้าง ว่าจะไว้ทำบอนไซนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ดอกกัน บางดอกก็จะแลบมากแลบน้อยนะครับผมก็เป็นไม้ต้นเดียวกันนั่นแหละนะ แลบมากๆ ทำไมแลบมากกับแลบน้อยล่ะ ก็ตอเดียวกันนี่ ประมาณนี้แหละ อันนี้กิ่งเพชรพันล้านนะกิ่งเพชรพันล้านเนี่ยจะดอกดอกเป็นไม้อมตะนะไม้เก่าแก่มากนะ ก็แลบแบบนี้แหละ ต้นที่หนึ่ง อันนี้อยู่ที่สี่ร้อยนะ ค่าส่งบวกไปให้ด้วยแล้ว ต้นที่สองอันนี้ต้นที่สองต้นที่ผมยกรากขึ้นมามาทำมาตัดแต่งรากนิดหนึ่งนะตัดแต่งรากหนึ่งเวลาไปปลูกเราก็ไปจับปลูกประมาณนี้แหละประมาณนี้นะ ให้รากสมบูรณ์แล้วก็ค่อยค่อยแต่งรากอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็แลบแบบนี้นะ อันนี้เป็นกิ่งแม่เพชรพันล้านนะ แล้วดอกจะไม่โตมากนะต้นนี้ดอกจะถ้าเทียบกัน ดอกต้นนี้จะเล็กกว่าต้นนี้นะ ดอกต้นนี้จะเล็กดูดูเก๋ดูสวยดี ราคาเดียวกันครับผมสี่ร้อยรวมส่งให้เรียบร้อย ส่งไปรษณีย์ อันนี้อีกต้นหนึ่งดอกก็เป็นกระจุกแบบนี้แหละ ตัวนี้จะต้นเล็ก ก็ต้นเล็กสามร้อยห้าสิบบาท จริงๆไม่แพงนะไม้ใช้เวลาในการทำมากนะ อันนี้ใช้เวลาการทำอยู่ต้องสามปีนะไม่ใช่ว่าทำวันเดียวได้ขายนะต้องสามสามปีเลยนะ อันนี้ไปสองร้อยห้าสิบบาทเอง ค่าส่งก็กินไป เกือบร้อยแล้วไม่ติดตั้งหรอกเหลือนะ โอเคนะ ไม่แพงหรอก ก็เป็นไม้ที่ใช้เวลาทำที่นานด้วย ผมเหลือสามตอสุดท้ายนี่แหละ ก็จริงๆก็เป็นตอที่ไม่สวยแหละสามตัวที่เหลือเพราะว่าตอที่สวยก็ไปหมดแล้วก็เหลือเอาไว้ว่า เผื่อวันข้างหน้าจะได้ไว้เอาไว้ทำสายพันธุ์เอากิ่งเหล่านี้ นะว่าว่าถือดอกเนี้ยว่าว่าร้ายกับพิษร้าย ก็ประมาณนี้แหละนะพูดเยอะผิดเยอะก็ประมาณนี้นะ นั่นเล็กสามร้อยห้าสิบโตในสี่ร้อยค่าส่งอยู่อยู่ในตรงนี้แล้วแหละค่าส่งอยู่ตรงนี้เผื่อท่านจะเอาไปเลี้ยงกัน อันนี้ให้ดูมาคุณพ่อแป๊บหนึ่งนะคุณพ่อจะออกอันนี้แดดโดนแดดสะท้อนนะจะดอกใหญ่อยู่แต่ว่าจะเป็นไม้ที่ชั้นเดียวแล้วก็ จะออกไม่แดงไม่ไม่ส้มมากนะออกแดงอมส้มนั่นแหละ อันนี้เป็นไม้ต้นต้นพันธุ์หมายถึงว่าทำพันธุ์นะคุณพ่อสนใจต้นนี้ก็ผมเสนอคุณพ่อคุณพ่อก็ผมเสนอราคาให้คุณพ่อทราบแล้วนะ ก็มีต้นเดียวคุณพ่อต้นเดียว อันนี้ต้นนี้ก็ที่ว่าคุณพ่อให้ไปด้วยก็โอเคประมาณนี้นะ ไม้บางต้นเกสรก็ยังไม่ไม่แลบนะยังไม่แลบเพราะว่าต้องรออายุหน่อยบางต้นบางต้นก็แลบแต่เล็กๆก็ตามตามมันนะ อันนี้พิจารณานะอันนี้พิจารณา อันนี้ผมให้คุณพ่อใน ถูกถูกเลยนะ อันนี้เป็นเอาไปเลี้ยงแล้วก็ให้โตและแตกความเอง จะเป็นไม้ที่สวยนะเป็นดอกดกที่ที่ดกเยอะดอกที่เยอะๆจะสวย อันนี้คุณพ่อขอดูนะครับผมก็เสียราคาคุณพ่อไปแล้วเดี๋ยวคุณพ่อชอบ ประมาณนี้แหละครับผมจะได้เตรียมตัวออก <coughs> I love you ส่งท้ายรายการ เด้อครับผมเนาะ ก็พี่เราถูกมาที่ท่านช่วยแล้วขอบคุณทั้งสามท่านนะครับผมนี่หนึ่งท่านนะครับผมแล้วก็สองท่านอยู่ตรงนี้นะผมส่งได้วันเสาร์วันสม ก็เรียกแม่ผิดอีกแล้ววันเสาร์ต้องไปส่งที่ไปรษณีย์ให้นะครับนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะก็จบเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับผมยูเคสามไปครับผมสวัสดีครับ